สาบานได้เลย
งานนี้มีแจ้งเกิดเปิด หก คู่พี่น้องที่กลายเป็นคนดังทั้งบ้าน บางคนจากที่เข้ามาแจมในคลิปแป๊บๆ ตอนนี้มี เอฟ ซี เป็นของตัวเองแล้วค่ะ คู่ที่หกแก้มบุ๋มบิว สวยหล่อตั้งแต่วัยละอ่อนจนตอนนี้โตเป็นฝั่งเป็นฝาต่างคนต่างสร้างครอบครัวกันแล้ว โดยจุดเริ่มต้นที่ทำให้บิวโด่งดังในโลกออนไลน์ก็มาจากแก้มบุ๋มนี่แหละ ที่จ้างน้องชายมานั่งแว็กขนขาเป็นพรีเซนเตอร์มูดกำจัดขนทำให้หลายคนได้เห็นความหล่อและขี้อายของบิว ปัจจุบันบิวไลฟ์เองแล้วมี เอฟ ซี ติดตามเพียบเป็นคุณพ่อลูกสองที่ดูอบอุ่นจริงๆ ขณะที่คู่ของพี่สาวก็หวานหยาดเยิ้มดังยกบ้านเลยทีเดียว คู่ที่ ห้า ปิงปองหนุ่งหนิง พี่น้องอารมณ์ดีสายเฮฮาที่ต้องบอกเลยว่าโด่งดังแบบแพ็คคู่ แถมดูท่าว่าบน ติ๊กต็อก พี่หนุ่งหนิงจะดังกว่าปิงปองไปซะแล้ว สร้างตำนานกลายเป็นกระแสแชร์กันทั้งประเทศ จากคลิปปฐมนิเทศนักเรียนแบบสับแบบเลิศโชว์สเต็ปเต้นผิวจนปิงปองยังแอบเอาคลิปพี่หนุ่งหนิงมาโพสต์เลย บอกรู้ยังบ้านนี้มีแต่คนแปลก
แต่ละคนเนี่ยคุณหญิงเชื่อเลยว่า ไม่ได้มุสาว่า ทำจาก
โมเมนต์ตอนสองพี่น้องควงคุณแม่มาออกรายการด้วยกันก็สนุกสนานมาก เล่าความหลังความลำบากวัยเยาว์แบบ happy น่ารักจน เอฟ ซี ต้องติดตามทางบ้านค่ะ คู่ที่ สี่ เจนนี่ลิลลี่ สองสีพี่น้องเสียงดีที่มีคนติดตามเยอะมากแม้ว่าไม่กี่เดือนที่ผ่านมาลิลลี่จะประกาศแยกวงขอรับงานและขึ้นโชว์ร้องเพลงด้วยตัวเอง เพราะอยากเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว พี่สาวก็พร้อมสนับสนุน บอกเชื่อในความสามารถและศักยภาพของน้องว่าต้องทำได้แน่นอน อีกทั้งยังบอกให้แฟนคลับตามไปให้กำลังใจเชียร์ลิลลี่ด้วย เรียกได้ว่าเป็นพี่น้องที่น่ารักและสนิทสนมกันมาก ตัวติดกันมาตั้งแต่เล็กจนโต แถมเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั้งคู่เลย คู่ที่สามพิมพลอย สองสาวสองสไตล์ที่สวยแตกต่างกันไปคนละแบบรวมถึงไลฟ์สไตล์ด้วย โดยพิมก็จะดูลุคหวานๆคุณหนูคุณใจเป็นนางเอกคนสวยเรตติ้งดี ส่วนพลอยก็เป็นยูทูบเบอร์สาวสายลุย พากินพาเที่ยวแบกเป้คนเดียวแบบไม่ห่วงสวยแต่ก็ยังน่ารักมากอยู่ดี และยังมีความสามารถด้านการแสดงขึ้นแท่นนางเอกภาพยนตร์ หลายคนแทบไม่รู้มาก่อนว่าทั้งสองเป็นพี่น้องกัน ซึ่งทั้งคู่ก็คอย support กันในทุกเรื่องดูแล้วก็อบอุ่นหัวใจค่ะ คู่ที่สอง เอวาเอิญสองพี่น้องหมื่นล้านทายาทตระกูลยาที่ความน่ารักสดใสสูสีกินกันไม่ลงเลย โดยเรามักจะเห็นเอิญร่วมแจมอยู่ในหลายคลิปของเอวาช่วยสร้างสีสันได้เป็นอย่างดี เวลาสองสาวอยู่ด้วยกันโลกก็ดูสดใสขึ้นมาทันตา ชอบความแต่งตัวสบายๆเรียบง่ายของสองสาว ที่สำคัญพี่น้องเขารักกันมาก รู้เลยว่าเติบโตมาเป็นอย่างดี คู่ที่หนึ่ง เฮนน้ำเพชร แบงค์สอนราม สองพี่น้องแห่งคณะลิเกสอนรามน้ำเพชร ถ้าใครที่เป็นแฟนลิเกตัวยงก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับทั้งคู่มาตั้งแต่เล็กแต่น้อย จนเติบโตเป็นตัวหลักของคณะมีแม่ยกคอยสนับสนุน ทั้งรักและเอ็นดูทั้งสองมากๆ ซึ่งเฮนและแบงค์ก็ช่วยกันดูแลคณะลิเก ปรับตัวให้ทันสมัย เข้าถึงคนทุกเพศทุกวัยได้ในปัจจุบัน โมเมนต์พี่น้องเล่นลิเกด้วยกันก็ดูอบอุ่น พวกเขาดูแลกันดีมากหน้าเวทีรักกันยังไง หลังเวทีก็รักกันอย่างนั้น โตแล้วก็ยังอ้อนกันกอดกันเหมือนเดิมค่ะ